วันนี้ EP นี้จะพาไปชิมเนื้อตุ๋นในซอยสวนสยามนะครับ มีถึง 3 ร้านด้วยกัน ไปเลย อันนี้เป็นถนนร้านแรกนี่เลย ปากซอยเลยครับในสวน นะครับ ติดกับโลตัสเอ็กเพรสเดี๋ยวเราหาที่จอดกัน ที่จอดรถก็หายากหน่อยนะครับต้องจอดฝั่งตรงข้าม ถึงนะครับ ร้านแรกนะครับในสวนนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปชิมกันเลย มาแล้วที่เราสั่งนะครับก็จะมี ไส้ เอ็นแก้ว ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อย สี่อย่างเนาะ อันนี้คือขอบ ไส้นะ เอ็นแก้ว เปื่อย แล้วก็ลูกชิ้นเอ็น ร้านต่อไปนะครับอยู่กลางซอยจะเป็นร้านเนื้อตุ๋นจักรพรรดิ เป็นรถกระบะไม่ต้องดูว่าวันนี้มาขายหรือเปล่าลูกเสือนะ วันนี้มาขายจอดตรงนี้เลยอันนี้ออกพอดีเลย รถกระบะจอดริมทางเลย วันนี้ครบแน่นอน3ร้าน ไปกันเลย เที่ยงตรงนะครับ หมดแล้ว เหลือแต่ลูกชิ้น ร้านนี้นะครับเขาบอกว่า น้ำซุปเด็ดมากเราก็เป็นกินเกาเหลาลูกชิ้นเอาแล้วกัน
วันนี้ก็ของหมดนะครับ นี่เป็นภาพครั้งก่อน
ไม่เหลือเลยเหลือแต่ชิ้นส่วนของอย่าง
ของครบหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
แต่ว่าร้านนี้น้ำซุปเด็ดมากเราก็ได้แต่ เป็นเกาเหลาลูกชิ้นไป ทีนี้ก็ ร้านสุดท้ายแล้วนะครับ เนื้อตุ๋นสวนสยาม ซอยสวนสยามซอย4แล้วก็เลี้ยวซ้าย ครับถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็จะไปออกถนนรามอินทรา เราเลี้ยวซ้ายมาร้านสุดท้ายนะครับเนื้อตุ๋นสวนสยามนะครับ ตรงนี้ อยู่ข้างๆเซเว่น อ๋อยังนั่งกินที่ร้านไม่ได้นะครับร้านนี้ ได้แล้วนะครับ กินในรถ เพราะว่าร้านนี้ยังไม่ เปิดให้กินอันนี้เอ็นนะครับ เอ็นนี่ก็ใหญ่ใช้ได้เลย ชิ้นไม่ต้องพูดถึง อันนี้นี่ม้าม อันนี้ขอบ อันนี้ขอบครับอันนี้น่องลายเอ้ยน่องลายเพราะมันเป็นลอลิงน่องลาย อะไรอีก เปื่อย อันนี้เนื้อเปื่อย ร้อนมือเหมือนกันนะ ครับ ก็ชิมครบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3ร้านใน ถนนสวนสยามนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่80 บาททุกร้านเลย เกาเหลารวม คุณภาพก็ใช้ได้ผมว่าโอเคทั้ง3ร้านนะครับแต่ก็ว่าลิ้นใครลิ้นมันนะ คนอาจจะชอบไม่เหมือนกันว่าร้านไหนอร่อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่ได้ พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ